Body, baby, show me.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ ผมวันนี้แล้วก็มาอยู่ใน Minecraft โรงเรียน The Series part ที่หนึ่งซีซั่นที่สองแม่โรงเรียนนี่
อ๋อมึงหามึงหาเรื่องเหรอมึงหา
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งทะเลาะกันให้กูไปหาพวกมึงก่อนค่อยพูด
เรื่องเหรอ
อ้าว
มาเดี๋ยวเราขับรถไปรับนักเรียนดีกว่าทุกคน วันนี้เราจะมีการเปิดเทอมวันแรก กับการรับนักเรียนของเราเข้ามานี่ยี่ไง้
เฮ
ไง
ย
โอ้โหนักเรียนไม่มีบ้านนักเรียนนักเรียนอยู่
เอ้ย
แฟม
ป้ายรถเมล์
ไอ้แฟมแฟมแฟม
ไปมาเร็วมาเร็วนักเรียน
เอออะไรมอนอะไรมอน
ทำไมต้องไปเรียนแล้วแฟมอาจารย์น่าจะน่าเบื่อแน่เลยวันนี้
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
โอ้อาจารย์
เร็ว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 อย่าเถียงกันเออเร็วเร็วนักเรียนทุกคนต้องไปโรงเรียนนะเข้าใจไหม
<laughs> อ๋อนึกว่าเด็กชาย
อันนั้นหมู่บ้านของพวกเธอเหรอนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
อ่าไหนอะน่าจะใช่แหละนะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อไปไปไปเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะพาพวกเธอไปเรียนนะเข้าใจไหม
โอ
คร้ับ
วันนี้เนี่ยครูเปิดเทอมวันแรกครูอยากให้พวกเธอเบาสมองหน่อย
โอ้โห
ครูครับรถไม่มีน้ำมันแล้วขับได้ไงครู
เออ
<laughs>
เออครูผมอยากรู้เหมือนกันอะ
เอ้านี่มันกฎฟิสิกส์
<laughs>
ใครถาม
เออเดี๋ยวใช้เฟรมครับ
<laughs> ชายเฟรม
ไหน
เด็กชายเฟรมเลยครับ
ใช่ไหม ถามทำไม
โอ้ยโอ้ย
ถามทำไมเอ้ยมึงลงมาจากรถ
โอ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษ
เออ
เร็ว มามามาเข้าแถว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 
มึงมึงจักช้าทำไมวะ
อ่ะเข้าแถวเข้าแถวอ่า
เดี๋ยวกูทำปุ่มให้ก่อน
โอเค
โอเค
เฮ้ย
ไอ้
เออ
ยืนตรงยืนตรง
อ่ะ เคารพธงชาติ
เดี๋ยว
ร้องไงนะ
หนึ่งสองสาม
ทำอะไรทำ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 ท
ปั๊ม ปั๊ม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 
ำบ บ บบบ
ตอบ
ปั๊ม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 เฮ้ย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 
ครูครับ ไอ้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ได้ยินเลยอะ
ผมผมกดผิดครับผมกดผิด
เฮ้ย เด็กชายม่อนถอยหลังไปถอยหลังไปนักเรียนถอยหลังไปถอยหลังไป
ครับผม
เออเอาเอามันไปอยู่ไกล
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่เธอเธอถอยหลังไป
อาจารย์อันตรายตัวเนี้ย เอาผมเหรอ
เอ้ยอย่าตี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 
อาจารย์
ก็ตีก็จับเลย
อย่าตี เด็กชายม่อนเด็กชายม่อนมาเนี่ยยืนหน้าเสาธงเลยเธอตีเพื่อนเห็นไหม
ครับผม
โอ้โหไอ้พวกชั่วไอ้เลว
ดูไว้นะนักเรียน
เออ
นี่นะคือเด็กดื้อของโรงเรียนนะนักเรียนอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะไอ้คนเนี้ย
อ๋อ
หันหน้ามาเดี๋ยวนี้
ทำไมครับ
หันหน้าไปให้เพื่อนดูดิ
ครับผม
เออ
ไอ้คนนี้นะเป็นเด็กไม่ดีชอบรังแกเพื่อนนะอย่าไปเล่นกับมันบูลลี่มันเข้าไว้นะเข้าใจไหม้
โอ ยไอ้ไอ้กระจอกไอ้
โอ้แย่มากเลย
เออ
กระจอกเอ้
แย่มาก
เออ
ย
โอ
รังแกคนอื่น้
มึง อาจารย์ไอ้นี่มันมันด้วยไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวอาจารย์มันรังแกผม
ไปไป เอ อ่ะรอบต่อไปใครรังแกก็กูจะเปลี่ยนไม้เรียวแล้วนะ
โอ้
โอ้โห
โห
ไปไปเข้าไปโรงเรียน
อันตรายครับอาจารย์
นิ่งเลย
ไปเข้าไปโรงเรียนได้แล้วไป
โอเคโอเคมาเร็วมา
อาจารย์ครับ
ไปเอาไปนักเรียน
เร็ว โอ้โหเก้าอี้
อาจารย์
โอ้
โอ้โห
ไปเข้าไปมึง
โอ้ย
เก้าอี้หรูขึ้นนะเนี่ย
อาการอะไรเร็ว
เก้าอี้หรูมากเลยอะ
นั่งที่นั่งที่นี่โรงเรียน
โอ้โห ไอ้งบประมาณเพิ่มว่ะ
คือโรงเรียนเราได้งบประมาณมาจากผอ.ประหยัด
โอ้โ
โอ้โห
นามสกุลฟุ่มเฟือย
ห
นั่นแหละฮะซึ่งเราได้เงินจากเขามา
นั่น
อ๋อมึงอยากมีศพในห้องใช่ไหมคนเนี้ย
แน่ แน
นะ
อาจารย์
่
คือมึงอยากมี
ฆ่ามันดิ
ศพในห้องใช่ไหมมึงนิ่งๆไม่เป็นมึงอยาก
คุณโหด
ตายแล้วหนึ่ง
มีศพในห้องใช่ไหม
ไม่น่าเลย
ไปนั่งที่
อ๋อไม่จบไม่จบมึงเนี่ย
เอามึงอยากโดนแบนใช่ไหม
อาจารย์ครับชุดนักเรียนหาย
ไอ้ช่างเขา
โอ้ไอเด็กมันดอก
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครูต้องชี้แจงก่อนเลยเด็กชายเฟรมออกมาหน้าห้องนี้จะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูตีแรงไปหน่อย
อ๋อ
ผมเบิก
เด็กชายเฟรมออกมาหน้าห้องซิ
ครับ
เด็กชายเฟรมลองอธิบายซิว่าทำไมโรงเรียนเรายังเป็นสภาพนี้อยู่
ก็โรงเรียนเราได้แมปหายไปแล้ว ไอที่ทำคลิปไปนะครับ
มึงเลิกตีกันก่อนดิ อ่ะทำไมแมปของเราถึงหายแล้วนักเรียนเฟรม
อันนี้ก็ไม่รู้ครับขออาจารย์เวฟไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็ไม่ต้องใส่นะว่าทำไมโรงเรียนเราเป็นสภาพอย่างนี้นะ ใช่
สุดท้ายก็ต้องกลับมาเรียนที่เดิมเลยเนี่ย
<laughs> มาเอาขยับขยับเข้ามาข้างหน้าหน่อยมึงจะเว้นไว้หาพ่อ
อ่ะขยับครับ
เออ
ครับผมครับผม
มึงไงนะ ขยับมาเออคือวันนี้นะนักเรียนคือเปิดเทอมวันแรกเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ซึ่งเด็กชายเด็กชายเฟรมเนี่ยก็ได้จบ
เล่นไพ่เปล่า เล่นไพ่เปล่า
ใต้โต๊ะเหรอ
ปริญญาตรีไปแล้วเด็กชายไทม์ก็ได้จบมหาลัยเอ้ยขึ้นมหาลัยแล้วไอ้นี่ก็ขึ้นมหาลัยแล้วไอ้นี่ก็ขึ้นมหาลัยแล้วนะฮะซึ่งความรู้ของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีความรู้เยอะมากซึ่งวันนี้เนี่ยครูเลยไปเอา
กี่บาทกี่บาท
ลงห้าบาทลงห้าบาท
ข้อสอบของเด็กปหก มา
โอเคโอเค
ลงห้าบาทก่อนลงห้าบาทก่อน
เฮ้ยเล่นเปล่าเล่นเปล่า
ไอ้กูไม่เล่นแล้วกูไม่สอนแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยกูอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิวันนี้เนี่ยครูมีงานให้พวกเธอทำก็คือว่าวันนี้เราจะมาสอบภาษาไทยกันคือสอบอ่าเขาเรียกว่าทบทวนความรู้
เออ ตายแล้ว
ได้เกรดเท่าไหร่วะ
เออ
โอ้
เราอะ
แค่พูดยังไม่รู้เรื่องเลย
ซึ่งมาเนี่ยมาเนี่ยเอาแน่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 มาเอาแน่มา
พี่ได้เกรดเท่าไหร่วะ
เออโอ้ยเกรดหนึ่ง
วันนี้เราทดสอบความรู้ซึ่งวันนี้เนี่ยครูจะสอนเป็นภาษาไทยนะทุกคนนะ
โอ้โห
เอ้ย
ครับ
อ่าอ่าเด็กชายเฟรมเอานี่ไป
อัน
โอ้โห
อามอนอ่ะ
ไก่
ไทม์
อ๋อให้เขียนคำว่าไก่ใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวมึงอยากตายใช่ไหม
ไก่
โอ้โหอาจารย์ดุจังวะ
อ๋อแล้วเขียนส่งไก่มาให้
นี่นี่นี่เอาเอานี่มาเอานี่มาเอาขวานมาเอาขวานมาเอ่อใช้มอนออกไป
อะไรอะไรนะ
มึงดาไป ทำไป
ได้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 
ลองขวาหน่อยเออ
เฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นเดี๋ยวมันตาย
เออโอ้ โหมันฟาดผมเกือบตาย
เอาไม่ได้ไม่ได้มามามา นี่นี่นี่อ่ะ
อ่า
คือวันนี้เนี่ยครูจะ
ได้ครับ
อ๋อ
มีคะแนนอยู่ทั้งหมดสิบ สิบเท่าไหร่วะสิบห้าข้อนะนักเรียน
สิบห้าข้อ
ใคร ที่ตอบได้ถูกน้อยกว่าสองคนเนี่ยสองคนที่ตอบน้อยเนี่ยมึงได้เข้าเครื่องนี้แน่นอนนะนักเรียนนะ
มันคือเครื่องอะไรครับอาจารย์
ตาย ตาย
นี่เลยนักเรียน
โอ้เครื่องลาวา
เครื่องนี้เป็นเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นนะนักเรียนนะ
โอ้
คือช่วงนี้
ไม่อุ่นนะสุกเลย
หน้าฝนแล้วเราก็ต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ติดบ้านนะนักเรียน
ผมอยากเห็นตัวอย่างอะครับ ผมอยากเห็นตัวอย่าง
เฮ้ย
ไอ้นี่อย่าเพิ่งเห็นเลย
อ๋อ
เอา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 
โอเค
ไม่ใช่ผมแน่นอน
เข้าไปเข้าไป
อันนี้มันดื้อจังวะเฮ้ย
คือ ห้ามลอกกันนะโอเคไหม
โอ้โหอย่างนี้
ได้ครับ
เออ
คงลอก
สบาย
ครับไอ้แล้วเดี๋ยว
กันไม่ได้
สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กชายเอกไปไหนเนี่ย
อะ
แต่ใช้เอกก็ลาออกไปแล้วครับ
อ๋อ
โอ้เด็กชายเอก
เขา
เขา
วันแรกก็
บอกว่า
ขา
ไม่มาแล้ว
เออ
เขาลาออกไปแล้วครับจารย์
ไป
อืมเขาลาออก
อืม
อ่ะ
โดนไล่ออกโดนไล่ออก
ใช่
กติกาของเราก็คือว่าให้ปักป้ายตรงหินเรืองแสงนะ
อ๋อ
แล้วก็เขียนตามคำที่อาจารย์บอก
ได้ครับได้ครับโอ้โหง่าย
อ่ะ
ครับ
ตายแค่นี้เองนะ
มา คำแรก ครูให้เวลาประมาณห้าวินะ
อ่ะปรับแล้วใช่ไหมฮะ
อ่ะฮะ
คำแรกติดป้ายติดป้ายทุกคนติดป้ายทุกคนเตรียมพร้อมติดป้าย
อ่ะติดป้ายติดป้าย
ครับผม
แมงดาแมงดาติดป้าย
โอเค
ติดป้ายตรง กูอยากขาบอกก็นี่วะมึงคือมาบอกยาก
เอาอะไรกูก็ติดป้าย
ติดป้ายที่ป้าย
กูบอกให้ติดตรงหินเรืองแสง
หินเรืองแสง
เอ
อ๋อโอเค
อ อ่ะ คำแรกนะนักเรียน คำที่หนึ่ง
อ๋อ
ปฏิเสธ
ปฏิเสธเหรอ
ใช่ปฏิเสธ เขียนยังไง
เฮ้ยใช่ป่าวะ
นี่ไงจานโร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอ
เออ
พอ
กดกด
พอบอกบอกพอพอ
นี่ป่าวะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เอ อ
เอ้
เสือ
ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอ้ ยถูกแน่นอน
เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอ้ยเอาเว้ย เอ้ยเอาเว้ย
เป็นไงครับ
มันต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งด้วยชิบหายแล้ว
อ่าโอเคโอเคมาเนี่ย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 
มันไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะ
มาเนี่ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ไปดิก็ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> มาอยู่นี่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  อ่ะ
เอ้ยมึงอย่าไปดูกู
มึงอะไรเฮ้ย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 
มึงอย่าไปดูกู
อะไรครับ
อ่ะ พี่เฟรม
เอ๊ะ
มึงจบอะไรเนี่ยพี่
ผมเอาคืนครูไปหมดแล้วครับ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งดิแบบเพิ่ง
มึงอย่าไปดูกูกูอายเขา
ผมคืนครูไปหมดแล้ว
อ่ะโอเค คำว่าปฏิเสธนะนักเรียน เอ่อปฏิเสธเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเขียนเหมือนกันหมดเลยว่ะ
เฮ้ยถูกได้ไงวะ
อ่ะไปยืนที่ที่ตัวเองถือที่ตัวเองถือที่ตัวเอง
ผมก็
ชิบหายแล้ว
โอ้พี่เฟรมเราผิดเลย
ปฏิเสธนะครับผมคนที่เขียนถูก ไปยืนที่เดี๋ยวมึงไปยืนที่เดี๋ยวมึงยืนที่เดี๋ยว
อ๋อ โอเคโอเคกู
คนที่ยืนไอ้เป็นยืนที่อะไรคนที่เขียนปฏิเสธถูกนะครับผมมี แมงดาแล้วก็ไอมอนครับผม
ได้เหรอเฮ้ยเขียนถูกได้ไงวะ
สองตัวพี่ผมผิดสองตัว
โอ้ เอาไปหนึ่งคะแนน
เออเออ เออเดี๋ยวไปเขียนได้ไงวะอ่ะดูหน่อยอ๋
เอาไป หนึ่งคะแนน
มันธรรมดาครับจาน
อ
เออเขียนอย่างนั้นเขียนอย่างนั้น
เดี๋ยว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 
พลาดตัวเดียว
อันนี้คือปฏิเสธของพี่เฟรมนะครับ
อืม
เอ้าผมผม
ปฏิเสธ อืมไอ้มึงรีบทุบแบบพามเฮ้ยดูดิเฮ้ย
ผมผมทิ้งไปแล้วอ่ะ
เอ้ยดูดิดูดิดูดิโอ้ดู
เขารีบทุบอ่ะ
ขอโทษครับ
อ่าแมงดาแมงดาแมงดาไปไปไปอ่ะทุบป้ายทุบป้ายทุบ
มีขวานด้วย
อ่าต่อไป
ป้ายทุบป้าย
โอเคโอเค
ฮะต่อไป
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่าดูนะครับทุกคนว่าใครโง่ก็ดูนะฮะอะไรปห้าเนาะปห้า
เอ้ยคำแรกซึบซึบ
เอาให้สักหนึ่งคะแนนวะ
วางวางวางป้ายวางป้ายวางป้าย
โอเค
ครับผม
แสดงละคร หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าพอหยุด
ได้แน่นอนคำเนี้ยได้แน่นอน
หยุดหยุดหยุด
อ่ายังจะกด enter ไม่ทัน
แสดงละคร
เออ
เอ้
เออ
ย <laughs>
ถูกแน่นอนใช่เปล่า
เอ้ยเดี๋ยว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 ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
สวัสดี
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน เอ้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเดี๋ยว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 อันนี้ตัวอะไรวะ
เฮ้ย
อ๋อ วันหนึ่งวันหนึ่งอาจารย์ขอเช็ค
ไอ้
ไหนวะไหนวะ
อ๋ออ๋อ
เหมือนหมด เหมือนหมดเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่หมดเลย
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ถูกทุกคนครับผม
โอ้ย
โอ้โหเป็นไง
เอ้า
อ่ะรับไปคนละหนึ่งคะแนน
โอ้โหโคตรโหดโคตรโหด
แหมสุดยอดจริงๆเลยเรา
โอ้โห อันนี้ครูครูเอาคำง่ายๆมาให้ไง
อ๋อ
โอ้ไอ้คำนี้ยากคำนี้ยากยากแบบ
อ่าทุบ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 
ยากมากอ่ะ
ทุบทุบ
ทุบทุบทุบ
ทุบอ่ะ
ไม่ต้องถามนะว่าทำไมครูถึงต้องมีโพยนะครับเพราะว่าครูก็เขียนไม่ถูกเหมือนกัน
<laughs> อะไรเนี่ยครู
โอ้ยไอ้ครู
ใช่เหรอครู
ไอ้ครูมึงเนี่ย
โอเค
โอ้โห
คำต่อไปนะครับผม คำง่ายๆสั้นๆ
โอเค
กติกา กติกานะ
เฮ้ยกิจการมันกดไงวะ
หนึ่ง สอง
เฮ้ย
สาม สี่
งี้ป่ะ
ห้า อ่าโอเคโอเค
หมดหมดหมด
เฮ้ย
โอเค
มีแก้ได้ป่ะมีแก้ได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค
ว่าใช่ผมว่าใช่แน่นอนอันนี้อะไรอ่ะ
อ่าโอเค
เฮ้ยกูมีผิดอ่ะกูเดี๋ยวกูจะเขียนอย่างนี้
เอ้ย
โอเค
กูจะเขียนอย่างนี้
แต่ว่าเขาดูแบบเลยเขาดูแบบเลย
ไอ้เหี้ยกูจะเขียนอย่างนี้ กูกดผิดตัว
สิ่งแรกที่ผมอ่านเขาพี่เฟรมว่าคืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยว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 พวกมึงเขียนกติกาอย่างนี้นะเว้ย
เออ
กูว่านะให้คะแนนไปเถอะมึงเขารู้แล้วใครไม่ได้
กูเขียนผิดตัว
อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
โอ้
เหี้ยกูนึกกูนึกว่าอ่านว่ากุฏิกาย
<laughs> กูจะแกล้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นักเรียนเฟรมนี่ทุบจังวะเนี่ย
อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับครูอะไรครับ
เออสุดยอดจริงเลย
อ่าเก็บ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 
อะไร
อ่ะทุบทุบทุบ
เก็บ เก็บแล้วเก็บเก็บเก็บ
เอ๊ะกูชิบหายแล้ว
เอาเก็บเอาเรามาฆ่าได้ไหมเก็บ
เออ
โอ้
เออเก็บสักทีได้มึงเนี่ย
ผม
เอ้ยถ้าเกิดว่าใครชักช้าพิมพ์ช้าครูจะยิงธนูจนตายนะถ้าเกิด
ผมกำลัง หิว
โอ้โห
ว่าตายก็คือไม่มีสิทธิ์สอบเลยนะ
โอ้โห
โห
คนแย่
ตาย
คำต่อ
เกิน
แล้ว
ไปคำว่า กรรไกร
โอ้ย
โหคำแค่นี้ผมว่าพี่เฟรมน่าจะพิมพ์ผิดอีกอะ
อืม
เออใช่ใช่ใช่ป่าวะ
เฮ้ยนั่นจะดูดูดิกู
ใช่ป่าวะเราเนี่ยใช่ป่าวะ
ดู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใช่ป่ะใช่ป่ะ
นี่จะตีครูทีนึง
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
เอาว่ะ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 
เฮ้ยมันเขียนถูกหมดแล้วทุกคน
เออ
เฮ
แน่นอน
้
เอ
ย
เออกันละกันละ
อ
ชิวๆครับเนี่ย
เฮ้ยเขียนถูกเอาไปคนละหนึ่งคะแนนเอาไปคนละหนึ่งคะแนน
ธรรมดาครับจาน
เย่เย่เย
โอ้โห
่
เฮ้ยพี่เฟรมสองคะแนนแล้วทุกคน
เอ้ยถ้าเมื่อกี้พี่แบบกดถูกตัวก็ก็ได้อะครับ
ไอ้อ้างไปเรื่อยอ้างไปเรื่อยดูดิเธอไม่เฟรมเธอจะอ้างเธอจะอ้าง
เออเออ
ไปคำต่อไปคำที่ห้าคำว่า
ได้ครับ
เฮ้เฮ้
ข้าวเหนียวเปียก
โอ้โห
โอ้
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหยุดหยุด
แค่เนี้ย ทำแค่นี้มันไม่ยากเลยอาจารย์ขอ
หยุด
เออใช่ใช่
ยากๆได้ปะ
หยุดหยุด
เฮ้ยพี่เฟรมใช่เหรอ
ข้าวเหนียวเปียก
ใช่วะ
ไอ้ยห้ามดู
อืม
มึงจะจะทำให้หวั่นไหวดิ
เฮ้ยเอาดิ
ไหว
จะทำให้หวั่นไหวดิ
โอเค โอเคถูกต้องครับผม
เออ
โอ้โห
โธ่
แล้วกับที่
ไอ้ทามมันชอบมาทำให้หวั่นไหวอะ
เอา ไม่ไม่ไม่สมแล้วกับการที่ครูไปเอาคำถามของนักเรียนป ห้า ป หกมาให้นะ
โอ้โห
เออทุกคนทำได้ดีมากทุกคนทำได้ดีมาก
เออตายแล้ว
อาจารย์ผมขอแบบคำถามแบบเด็กมหาลัยได้ปะโอ้โห
อ่ะ
เอ้
มันง่ายไปอาจารย์
ย เอ้ยให้มันคนเดียวได้ไหมอาจารย์ให้มันคนเดียวเลย
คำ เดี๋ยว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  คาบหน้ากลัวจริงนะ
โอ้โห
จริงนะ
เอาเอางี้ดีกว่าอาจารย์ข้ามไหนอาจารย์เอาจริงผมก็ชนะหมดอ่ะ
เออ
เอ้
ข้ามข้ามหน้าผมลาป่วยได้ปะ
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาหน้าป่วยอะ
มา
ผมลาป่วยนะ
ทำได้รับป่วย
คำต่อมาคำว่า โฆษณา
โห
โอ้โห
เสร็จแล้วครับอาจารย์
ปากปิตี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอหาไม่เจออะหาตัวไม่เจอผมช้า
เฮ้ยหมดเวลาเลย เฮ้ยอะไรอะไรมึงปัก
ห้ามมองนะห้ามมองนะห้ามแอบมองนะ
พี่อาจารย์อะไร
มึงปักบนนู้นแล้วมึงปักบนนู้นแล้ว
โอ้อ่าอ่าโอ้ไอ้มันยังไม่ถึงห้าวินะอาจารย์
อะไรอะไร
โอ้ย
เฮ้ยหาแล้ว
กูนับแล้วในใจนับในใจกูเร็วกว่า
ไอ้ทำในใจแล้วกว่าคือเฮียแล้ววะนั่นน่ะ ไม่
ถูกว่าถูกว่าถูกว่า
เออพี่เฟรมเขียนถูกหมดทุกคน
โอ้แน่นอนครับแน่นอน
เออ เออแน่นอน
โอ
อ่ะโอ้แน่นอ้น
แน่นอนอยู่แล้ว
ไปเลยพี่เฟรมหนึ่งคะแนน
ผมก็หนึ่งคะแนนอะครับเออ
พี่ไทม์หนึ่งคะแนน แมงดาหนึ่งคะแนนไอ้มอนไม่ได้คะแนนว่ามึงเสือกติดป้ายผิดชื่อ้
เย
กูหาตัวที่สองไม่เจอ
มามาคำต่อไปคำต่อไป
เอาละครับต่อไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เดี๋ยวครูครูไล่จากข้างหลังด้วยเราจะไล่จาก อ่า เราเอาเอาจากนี้คำว่าคำสาป
โอ้เบื่อ
คำสาปนะ
เนี่ยนะ คำศัพท์
เฮ้ย
อ๋อโอเค
เอาเร็ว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 
อันนี้เปล่าวะ
เฮ้ยมึงเขียน เฮ้ยเดี๋ยวเขียนอะไรของมึงเนี่ยทุกคนเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
ถูกหมดเลย
โอ้โ
อ้าว
เอา
ห
เฮ้ยตกใจตกใจ
เอา
ไอ้หมดโอ้ย
ก็นึกว่าผิด
เออเฮ้ยนี่นักเรียนโรงเรียนเรานี่เราก็สอนดีเหมือนกันนะเก่งภาษาไทยด้วย
เออ เฮ้แน่นอนแน่นอนนึกว่า
โหแล้วเมื่อกี้
ครับ
คำสาปมีอะไรกันลัน
ผิดแล้วอะเออเมื่อกี้โอ้ยดีนะ
อ่าคำว่าเจริญ
เอ้าเดี๋ยวเอาเลยเหรอ
เจริญงี้ป่ะ
โอ้โห
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
น่าใช่อืม
เจริญ โอเคถูกต้อง
เอ้ย
แน่นอนแน่นอนโอ้ยเหงื่อตก้
โอ ยทำไมเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้มันฉลาด
เหงื่อตก
โอ้ย
จังวะเนี่ยเฮ้ยทีหลังผมจะต้องไปเอาคำแบบยากๆมาแล้วว่ะ
ไอ
อื้อหื
้
เด็กนักเรียนนี้มันฉลาด
อ
ขอยากกว่านี้หน่อยอะครับขอยากกว่านี้หน่อย
ปฏิเสธก็ผิดไปแล้ว
เออ
อ่า ปฏิบัติ
ปะ
ปฏิบัตินะคำว่าปฏิบัติหนึ่งสองสามสี่ห้า
ติ อืม
เอ้ย
ไม่ทันอยู่ทันอยู่
ถูกปะวะ <laughs> ถูกปะวะ
แมงดานานไปแล้วนะ
เฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมันอย่าให้
เฮ้ยจานมันนานมันช้าไป
อ่ะแมงดาไม่ได้
คะแนนมัน
อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับผมไอ้ยัยจ้อยจังเลยครับจ้อยจังเลยเฮ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเย้
ปฏิบัติพี่เฟรมเขียนถูกครับ
เฮ้ย
เอ้
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
อ
ลงลง
เจ็ดกระทันหันเกินอะไรมึง search Google กูรู้ นายขนาดเนี้ย
เฮ้ย
มึง search แล้วมึง search
โอ้มึงเสิร์ช
โอ้
แล้ว
Google เลยหรือว่าไอ้ครู
โอ้ขนาดนี้เหรอเนี่ย
มึง search แล้วมึง search แล้วเนี่ยมึง
โอ้
search แล้วมึงนานขนาดเนี้ยมึง
ตายแล้ว
โอ้โห
search แล้ว สมหน้าชักช้าเหลือเกิน
โอ้ครูครูอย่างเงี้ยนะ
เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
อ่าคำต่อไป
อืม
ภูมิประเทศ
โอ้
ภูมิประเทศ
โอ้
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย
สี่ห้าแมงดาแมงดาพี่เฟรมเฟรม
enter โอเค อืมฮะ อะไรครับอะไรครับ
ภูมิประเทศ ภูมิประเทศนะ
เออ
ภูมิประเทศ
เอ้ย
โอ้โห
โอเค ถูกหมดว่ะ
อะไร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 ทำอะไรทำอะไรเอ้ยมันจับผิดพี่เหรอเฮ้ยไม่ได้หรอกนะเด็กชายทำ
เฮ้ยทำไมนักเรียนโรงเรียนกูเก่งจังวะ เอาโถ่เอ้ย
โอ้โห
ผมอยากให้พี่อ่อนไหวไง
เอ้ย
เยอะแยะอ่อนไหวคืออะไรวะ
อ่าเก็บไปเก็บไปเก็บไป
เอออ่านดู
มามามา
สำอาง หนึ่งสองสามสี่
อย่างนี้เปล่าวะ
เอ้ยทำไมเวลานับเร็วจังวะ
ห้า แมงดา
ใช่มั้ง
แมงดา
สำอาง
แมงดา
สำอาง
ใช่เปล่าวะ
เอ๊ะกูเขียนว่าสำอางไม่ได้เอ้ย
จำไม่ได้อะ
เออ
สำอางโอเค
เจ้าอ่าง
ยังยังยัง
ไอพี่ลงบ่อยอะเรา
ยัง
เรียบร้อยถูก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 
อะ
โอเคเก้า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 
เฮ้ยไอ้กันล่ะไอ้กันล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยสิบว่ะสิบว่ะโอ้ยสิบว่ะ
โอ้ เฮ้ยทำได้สิบว่ะ
เออ
เฮ้ยทำไมพวกมึงสิบโต๊ะกันหมดเลยวะ
เออเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูก้าวอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
เฮ้ย
มาคำต่อไปเขียนป้ายเขียนป้ายเขียนป้ายคำต่อไปคำต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีทิ้งกันโอเค
คำว่าอาจารย์
โอ้โห
อืม
ขอยากกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
ถูกปะวะ ถูกปะวะเนี่ย
นี่ไง อาจารย์
เฮ้ยทุกคนมาดูมาดูดิทุกคน
ฮะ
ดูดิทุกคนมาดูดิทุกคนมาดูดิทุกคนมาดูดิ
อะไรวะอะไรวะ
ทุกคนมาดูดิ ทุกคนคือทุกคนทุกคนมาดูดิดิทุกคน
เฮ้ย ผมว่าเจอแล้ว ผมว่าเจอคนที่ใช่แล้วล่ะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวอายเขาจังเลยอายจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเคโอเคเฮ้ยเมื่อกี้ใครพูดวะขอยากกว่านี้ได้ไหม
อายจังเลยอ่ะ
เออไม่ต้องสืบเนาะไม่ต้องสืบเนาะเออไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ
อะไร เงียบไว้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 ก็ดี
เอาไป ไปอืมเอาไปไป
โอ้
ต่อไปไหมฮะ
อย่าไปบอกใครเขานะว่าปริญญามึงอะ
เด้อ
คำต่อไป
อ่ะ
อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
โอเค
จดไม่ทัน
อันนี้มาโอเคเสร็จแล้วพี่เฟรมหยุดได้แล้ว
อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตหรืออินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตเออมานี่มานี่มานี่
What the fuck
เดี๋ยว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 
อินเทอร์เน็ตหรืออินเทอร์เน็ตวะอินเทอร์เน็ตหรืออินเทอร์เน็ต
เอากูก็ผิดดิ ไอ้เหี้ย
ไม่เอา
ดู
คือยังไงวะ
ดูออกสำเนียงออกสำเนียงดิอินเทอร์เน็ต
เดี๋ยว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 อาคำคำคำนี้ครูให้คำนี้ครูให้ครูบอกเสียงโทษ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 
<laughs> อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคนเนี้ย
โอ้โหมั่วจังเลยอ่ะเขาโอ้โหมั่วเลยมั่วเลยเนาะเอออะอะไร
เดี๋ยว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 เมื่อกี้กูเห็นนะไม่มีรอเรือการันอ่ะ
อะไร มี มี
ไม่มี
<laughs> ม
อาคำเมื่อีกี้เอาคำเมื่อกี้เอาใหม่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 
ใครเขาโกง
อ่
โลก
ไม่ได้
โกง
า
หลัด
อ่ะเขียนคำว่า บรรยากาศ
โอ้โห
เฮ้ยเขียนผิดอีกแล้วเหรอ
ยัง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 
บรรยากาศนะบรรยากาศนะบรรยากาศนะ
โอเค
โอ้โห
ใช่แหละอย่างนี้แหละใช่แหละ
โอ้คำนี้ผมเก่งอยู่
อันนี้แหละมั้ง
เดี๋ยวดิ
โอเคถูกหมดทุกคน
เอ้ยได้ดูได้ดู
เฮ้ ย
โอเค
โอ้โห
โอเค
ผมนี่ปาดเหงื่ออะไรจาน
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเราแมงดามึงกี่คะแนนเนี่ยแมงดาเท่าไอ้มอนดิแมงดาต้องเป็นสิบสองโอเคเพราะแมงดาเท่าไอ้มอน
เหนื่อยวะทำไมรู้สึกเหนื่อยวะ โอ้บรรยากาศ
บรรยากาศ
อ่ะคำสุดท้ายนะนักเรียนคำ
คำ
คำ
นี้คุณ
สุดท้าย
สุดท้ายเหรอ
นะ อ่ะ คำนี้เขียนว่า เกษตรสมบูรณ์
โอ้โห
อือหือ
เดี๋ยวทำไมกูรู้สึกว่ามันคุ้นๆเหมือนกูเคยได้ยินที่ไหน
อย่างนี้ปะวะใช่แหละ
เกษตรสมบูรณ์
อย่างนี้แหละ
เฮ้ย
เกษตรสมบูรณ์นะ
มันเหมือนเป็นบ้านใครสักบ้านบ้านใครวะ
ใช่แหละอย่างนี้แหละ
บ้าน
อืม
อย่างนี้แหละคำนี้แหละใช่แน่นอน
กูนี่แหละ
เฮ้ยมา มา
ไหนวะ
<laughs> มา
โอ้โห
เฮ้ยอย่างงี้ปะวะเดี๋ยวดิ
เฮ้ย เราผิด
ถูกปะ
เฮ้ยทำผิดอยู่คนเดียวเลย
ใช่เหรอ
โอ้โห
เฮ้ ย
ทำไมอ่ะอ๋อมันเป็นเขียนรอรอ
เออ
ต้องเขียนรู้ผิดที่
เรือ
โอ้โห
เออ
สระอู
เกษตรสมบูรณ์
สำลือเย้
สิบสามคะแนนอันนี้ก็สิบสามคะแนนแล้วก็อันนี้ไป สิบเอ็ดคะแนนสรุปผลแล้วนะครับผมคนที่ตอบได้ผิดผิดน้อยสุดก็คือแมงดาแล้วก็อ่าม่อนนะครับก็คือว่า
อือ โอ้จบแล้ว
ม่อนเนี่ยผิดไปทั้งหมดสองข้อเนาะแมงดาก็ผิดทั้งหมดสองข้อส่วนไทม์ผิดทั้งหมดสามข้อพี่เฟรมผิดทั้งหมดสี่ข้อ
โอ้ เดี๋ยว
คือพูดตรงๆด้วยตอนแรกผมว่าผมจะเอาลงโทษคนที่อ่าคะแนนน้อยสองคนใช่ไหม
ว่า
อืม
ทำไมวะ
แต่ว่าคะแนนคะแนนไอ้ไทม์มันไม่ได้ห่างจากไอ้แชมป์สองคนนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
เออเนี่ยลงโทษพวก
งั้นก็ต้องลงโทษคนเดียวแล้วล่ะ
คะแนนเยอะๆใช่ป่ะ
มึงนั่นแหละไปไป
ลงโทษคะแนนเยอะๆ เอาล่ะกูล่ะ
ไป
กูนึกว่าจะให้คะแนนเยอะๆลงโทษ
ไม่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 ทำทำทำ
ฮะ
ไปไปไอ อาจารย์
อาจารย์เขียนผิด ไปไปไป
ไปไปอาจารย์อะไปอาจารย์เหรอไปไป
เหี้ยเลย โอ้โหดูมันปิด
สวัสดีครับท่านอาจารย์
ไม่ ไม่ โอ้ย ขุดหลุม
เอ้ย
อ่
โอ้
ตายไปแล้ว
าไอ้ก็ก็แย่
เรียบร้อยไปนักเรียน
โอ
ก็แย่
นักเรียนเข้าโรงเรียนเร็วเข้าโรงเรียนเร็ว
้ ไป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 
ครับผม
เอ้าไอ้ใครปิดประตูวะ
ไปไปเข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียน จากผลสรุปแล้วนะนักเรียนครูขอโทษด้วยที่ครูประมาทพวกเธอไปหน่อยนะครูคิดว่าครูจะไปเอา
โอเค
ข้อสอบของเด็กป หก ในอินเทอร์เน็ตมาสอนพวกคุณเนี่ยพวกคุณก็มีความสามารถมากเกินไปแล้วคนชมผู้ชมทุกท่านไม่ต้องสงสัยนะทำไมพี่เวฟถึงคลิกขวาดูหนังสือบ่อยนะครับเพราะว่าพี่เวฟก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน นะ
เออ
มันจบปริญญาเออไอ้นี่ก็มหาลัยมันก็มหาลัยไอ้นั่นก็มหาลัยแต่กูคนสอนกูจบมสามมาทุกคน
เอ้ย
อะไร
เฮ้ยมึงคิดอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่มันเป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันไง
อ๋อ
อ๋อ
เอออะไรผิด
ไปไปเอ้ยใครเป็นหัวหน้าห้องเนี่ยใครเป็นหัวหน้าห้องเนี่ยไอ้เหี้ยดิมาติดอาจารย์
นี่ไงนี่ไง
เออ
นี่กันนี่แหละ
อ่าเร็วๆบอกทำความเคารพเลย
เออ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณครูเดี๋ยว
คุณครู
สวัสดีอะไร สวัสดีอะไร
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปไปไปกลับบ้านแล้วนักเรียนไปไปไป
ไปแล้วแล้ว
กลับบ้านบ้านมาทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับผมก็วิชาหน้าอยากให้เราสอนเป็นวิชาอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้นี่มันทำอะไรเนี่ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์
เอ้ย ชื่ออาจารย์
ม่อนม่อน
ว่า
เร็วนี่คือรถรอแล้วเนี่ยเราไปส่ง
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถ
จะกลับบ้าน
สงสารเขาเถอะไปทุกคนแยกย้าย
ไป